เจ้ามือขยับ สามร้อยสี่สิบ ล้าน Doge ราคา Dogecoin ปรับตัวขึ้นในช่วงที่เจ้ามือเนี่ยโอนเหรียญออกจาก Robinhood ร่วม สามร้อยสี่สิบ ล้าน Doge ครับ Whale Alert ครับ แพลตฟอร์มติดตามการเคลื่อนไหวนะของเจ้ามือพบว่ามีการโอน Dogecoin ครับ ครั้งใหญ่เลยถึง สอง ครั้งครับ ที่มีส่วนเอี่ยวกับแอปเทรดยอดนิยมอย่าง Robinhood นะครับ ตามข้อมูลที่แชร์โดย Whale Alert ครับ เจ้ามือนิรนามได้ถอน Doge จำนวน สองร้อยห้าสิบสาม ล้านโดยประมาณนะครับ Doge นะครับ มูลค่า สิบหก ล้านดอลลาร์นะจาก Robinhood นะครับ ไปยัง Wallet ส่วนตัว การโอนครั้งที่ สอง เจ้ามือได้โอนย้าย Dogecoin กว่า แปดสิบสี่จุดแปด ล้าน Doge ไปยัง Robinhood ซึ่งคิดเป็นมูลค่า ห้าจุดสาม ล้านดอลลาร์ครับ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด นะครับ สิงหาคมนะ Dogecoin ก็ในจำนวนร่วมครึ่งพันล้าน Doge นะ ถูกนำออกจาก Robinhood ครับ โดยรวมแล้วครับ สามร้อยสามสิบแปดจุดสอง ล้าน Dogecoin เนี่ย ทั้งถูกโอนไปที่แล้วก็ออกจาก Robinhood นะครับ Robinhood เป็นหนึ่งในผู้ถือ Doge รายใหญ่ที่สุดนะครับ แต่เป็นการถือ Doge ในนามของลูกค้าครับ ตามที่ ยู ดอท ทูเดย์ ครับ ได้รายงานก่อนหน้านี้ครับ Robinhood มี Dogecoin ในการครอบครองอยู่ สามหมื่นแปดพันสามร้อยสิบเจ็ด ล้าน Doge โดยประมาณนะครับ ซึ่งมูลค่าประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งนี่ก็คิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Doge ทั้งหมดครับ ที่หมุนเวียนในตลาดที่อยู่ใน address ของ Wallet สิบ ใบของ Robinhood นะครับ หลังจากการลดลงของราคา Dogecoin อย่างกะทันหันมากกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในวันพฤหัสครับ ราคา Dogecoin ก็เริ่มเพิ่มขึ้นอีกครั้งครับ โดยฟื้นตัว หกจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ตั้งแต่ช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ ก็ถือเป็นข่าวคราวการเคลื่อนไหวของ Dogecoin ที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าเมื่อวาฬขยับมันมักจะมีผลกับอะไรบางอย่างเสมอครับ ไม่ว่าเขาจะเตรียมตัว ขายหรือนำไปเก็งกำไรต่อที่ไหนก็ตาม ก็ทำให้แฟนๆสาวกของ Doge เนี่ยน่าจะต้องหันมาจับตามองกันดูนะ เพราะว่าราคาเนี่ยมันมีการขยับขึ้นนะครับ มันขยับขึ้นแปลว่าเฮ้ยมีคนต้องการจะนะแบบว่าอยากได้มันแล้วละราคามาเลยขึ้นนะฮะ มีคนสนใจมันมากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นกระแสที่ดีและจะเป็นข่าวดีของชุมชน Doge ด้วยนะครับ เหรียญตรงนี้ยังคงอยู่ได้ฮะ แล้วก็ อีลอน มัสก์ เองก็ยังคงโปรเหรียญนี้อย่างสม่ำเสมอนะครับผม ก็ติดตามได้ฮะใน X ของ Elon Musk นั่นเองหรือ Twitter เก่านะฮะ เขามีการทวีตตลอดเวลา ใครไม่อยากจะตกเทรนด์ก็ติดตามให้ดีนะในทวิต เอ่อ ใน X ของ Elon Musk นะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์กับคุณ แล้วก็เป็นข่าวดีของสาวก Dogecoin นะครับ ยังไงช่วย support ช่องนี้ครับด้วยการดูฮะติดตามนะช่อง ZKBstudio ครับ แล้วก็รายการ Cryptotalk ครับ ทุกวัน แปดโมงเช้านะ อัปเดตข่าวสารคริปโตสั้นๆ เข้าใจง่ายๆนะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม หรือเติมเงินครับมาที่ True Money Wallet ด้านล่างที่ให้ไว้นี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ